สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะป้าแมวจัดเป็นชุดให้นะคะ ชุดละ 350 บาทส่งให้ฟรีนะคะ FC มีทั้งหมด 10 ชุดค่ะวันนี้นะคะ รับรองว่าถูกใจกันแน่นอนค่ะ FC มีทั้งบอนด่างแล้วก็บอนป้ายบอนกัดสีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ นี่โทร add ไลน์หาป้าแมวได้เลยนะจ๊ะ มีทั้งโอนและปลายทางค่ะ เรามาเริ่มชุดที่1กันเลยค่ะ FC นี่ชุดที่1นะคะ นี่ชุดที่1ค่ะรักเอยนะคะรักเอยแบบนี้เลยนะคะ FC เป็นฟอร์มกอนะคะ ในกระถางเนี้ยรักเอยเนี่ยมี3ต้นนะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะนี่นะหลอดใหม่มาก็ด่างสวยนะคะ นี่นะคะ สวยทุกต้นนะคะ นี่นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ FC นี่นะรักเอยนะคะ1กระถางค่ะ แล้วต่อมาเป็นม้ากันทกะม้ากันทกะในเวลากัดสีจะสวยมากค่ะ FC จะออกน้ำตาลนะคะ พื้นกระดูกใบเขาก็จะสวยนะคะ เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะวันนี้ให้ฟอร์มกอเลยจ้ะไม้ป้าแมวแข็งแรงทุกต้นนะคะ แล้วต่อมาเป็นหนุมานเชิญธงค่ะ FC ในกระถางนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่ได้ต้นเดียวนะหนุมานเชิญธงค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ นางเกาสุริยานะคะ ได้ไป1ต้นนะคะ ด้านนี้ก็เป็น นางยักษ์วิชุดานะคะ ไปด้วยนะคะ FC ได้เป็นทั้งหมดได้ไป3ต้นนะกระถางนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะ ชุดที่1นะคะ FC 350 บาทส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อมาชุดที่2ค่ะ FC ป้าแมวให้ต้นนี้เป็น1ต้นนะคะ FC นี่ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ หลอดใหม่มาก็เปิดด่างแล้วนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ FC อยู่ในกระถาง5นิ้วแล้วนะคะ อันนี้ป้าแมวไปถึงเนี่ย FC ก็เอาไปอบนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กนะ ต้นโตแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นโตแล้วอยู่ในกระถาง5นิ้ว เอาไปอบเพื่อหลอดเขาจะแทงขึ้นเร็วนะคะ FC ทำตามที่ป้าแมวบอกนะ จะสวยมากนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ได้พญาพันวังนะคะนี่พญาพันวังกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางนี้เป็นฟอร์มกอไปเลยค่ะพญาพันวังนะคะ FC ต่อมาค่ะ เป็นบอนด่างนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อีกต้นหนึ่งค่ะ องค์หญิงทอฝันค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ FC เปิดด่างมาสวยมากนะคะ ชุดที่2นะคะ FC อยู่ในชุดที่2จ้ะนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่3ค่ะ FC เนี่ยนะคะ ต้นนี้เป็น ลูกขององค์หญิงอนัญญานะคะ เวลาโตมาจะสวยมากนะคะ เวลากัดสีนะคะ FC นี่บอนด่างเกยชัยผ่าแผงออกมานะคะ ใบเขาจะออกเป็นชมพูด่างชมพูนะคะ ด่างชมพู สวยมากค่ะ FC เนี่ยนะคะไซส์ใหญ่แล้วต้นไม้เนี่ยมีหัวแล้วนะคะ FC ไป up เป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะ ต่อมามีชายชนค่ะ ชายชนนะคะ ชายชนก้านแดงนะคะ FC นี่ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ2ต้น แดงเหมือนกันทั้ง2ต้นนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ป้ายหมดทั้ง2ต้นนะคะ ชายชนนะคะ ชุดที่3จ้ะได้ชมพูทวีปไซส์แม่พันธุ์อย่างนี้นะคะ ไปอีก1กระถางนะคะ FC ชมพูทวีปนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาชุดที่4ค่ะ FC ป้ายสวยๆกับสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เทราปตีค่ะ FC เทราปตีนะคะ อันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะป้าแมวคัดมาให้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ FC เทราปตี1ต้นนะคะ แล้วก็มีชายชนนะคะ2ต้นค่ะ มาด้านนี้ค่ะ อสูรผัดนะคะ เป็นยักษ์อีกหนึ่งชื่อนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ FC นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ได้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ของหลวงตาเมืองนะคะ สวยมากค่ะ FC ลูกไม้หลวงตาเมืองนะคะเนี่ยเปิดด่างมานะคะ สวยนะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ลูกไม้หลวงตาเมืองนะใช่2ต้นไหมนะคะ2ต้นนะคะ นี่นะ อยู่ในชุดที่4ค่ะ FC อยู่ในชุดที่4นะคะ ต่อมาค่ะ FC เป็นชุดที่5นะคะ ชุดที่5มีดารานพรัตน์1กระถางนะคะพรเจ้าสัวเปิดด่างชมพูนะคะ ได้ไปในกระถางนี้มี2ต้น นี่ค่ะ FC นี่ FC เห็นไหมคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นินไอยาลานะคะ FC แต่ใบตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะคะ FC เนี่ยนะ ตรงนี้มีตำหนินิดนึง คือเขาไหม้นี่ป้าแมวฉีดยาไปเขาอยู่แล้วถ้าไปถึง FC ก็ตัดใบนี้ทิ้งไปเลยนะคะ แล้วหลอดใหม่เขาก็จะแทงขึ้นมาอีกนะ นี่นะคะ นินไอยาลาค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วแล้วนะ FC นี่นะคะ นินไอยาลา แล้วก็ได้ ลูกไม้ของ องค์หญิงอนัญญาไป1ต้นนะคะ ได้ทั้งหมด4กระถางนะคะ FC 4กระถางนะคะ นี่นะคะ ชุดที่5จ้ะ ชุดที่5นะคะ ต่อมาชุดที่6ค่ะ FC ชุดที่6ยังอยู่ดารานพรัตน์อยู่นะคะ เปิดเห็นไหมคะ เปิด ด่างมาสวยมากนะคะ FC นี่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ อันนี้นินอายาลาค่ะ มี3ใบนะคะ3ใบนะคะ3ใบใหญ่นะ3ใบใหญ่ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC นี่ไซส์แม่พันธุ์ไม้สร้างหัวแล้วนะคะ นินอายาลาค่ะ แล้วก็ได้สุนทรภู่ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ แล้วก็ อันนี้ด่างเกยชัยนะคะ ผ่าแผงออกมานะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ได้ไปทั้งหมด4ต้นนะคะ ชุดที่6ค่ะ FC ชุดที่6นะคะ ค่ะ ชุดที่7ค่ะ FC วันนี้ป้าแมวมีแต่ สวยทุกชุดเลยนะคะ FC นี่นะคะ เทราปตีค่ะ FC สวยๆแบบนี้เลย ดารานพรัตน์นะคะ นี่ไม้ อันดับ1นะคะ สวยมากค่ะ เปิดด่างมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วอีกกระถางหนึ่ง ต้นนี้สวยมากนะคะเวลากัดสีมาจะออกชมพูสวยนะคะเศรษฐีสุพรรณค่ะ ได้ในกระถางนี้ได้2ต้นค่ะ แล้วก็ได้ ลูกไม้ องค์หญิงอนัญญาไปอีก1ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่7ค่ะ FC อยู่ในชุดที่7นะคะ ดารานพรัตน์สวยนะคะ FC นี่นะคะ เปิดด่างมานะคะ ต่อมาชุดที่8ค่ะ FC นี่นะคะ อาจารย์คง ในกระถางนี้ได้ไป4ใบแล้วนะคะ ใบ อาจารย์คงเนี่ยจะเป็นบอนใบกลมนะคะ เป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ FC เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะ อาจารย์คงนะคะ แล้วก็ได้ด่างเกยชัยผ่าแผงไปอีก1ต้นนะคะ มาแล้วค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ หลอดใหม่มาก็สวยนะคะ FC ป้ายมาแล้วนะ ได้ณเมืองนนท์ไปอีก1ต้นค่ะนี่นะคะ ชุดที่8ค่ะ ชุดที่8นะคะใช่ไหม ต่อมาเป็นชุดที่9ค่ะ ปราสาททองด่างค่ะ FC ได้ปราสาททองด่างสวยๆอย่างนี้นะคะ ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ ดารานุพรัตน์อันนี้ป้ายเขียวนะคะ หลอดใหม่ออกมาก็ป้ายแล้วนะคะนี่นะสวยมากๆค่ะ ต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ FC นะได้ไป2ต้นนะคะ สวยมากในกระถางนี้ องค์หญิงทอฝันค่ะ เวลาเขากัดสีนะเขาจะแดงทั้งใบเลยนะคะอันนี้มีในกระถางนี้มี2ต้นนะนี่นะคะ เปิดด่างมาแล้วนะ นี่นะคะ ชุดที่9ค่ะ FC ชุดที่9นะคะ ชุดสุดท้ายค่ะ FC ชุดที่10นะคะ องค์หญิงทอฝันเนี่ยนะคะ FC เขาด่างออกขาวออกชมพูนะคะ ด่างขาวชมพูนะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ แล้วได้ราชาวดีไป1ต้นนะคะด่างมาสวยๆแบบนี้นะคะ ราชาวดี นั่นนี่ค่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ FC ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ออกมาแล้วนะนี่นะคะ ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ใบนี้ต้องเอาไปลุ้นกันนะคะว่าขาวหรือเหลืองนะคะ FC นี่นะคะแล้วได้มณีล้อมเพชรไปอีก1ต้นใหญ่ๆนะคะ อยู่ในชุดที่10ค่ะ FC ชอบชุดไหนของป้าแมว1 2 3 4 5 6วันนี้มีมาให้10ชุดนะคะ หรือจะสั่งใบช้ำฉาของป้าแมวก็ได้ค่ะ FC โลละ10 บาทจ้ะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า